สิบโมงเช้า เดินเล่นกัน ทางขึ้นโรงแรม สูงมากนะคะ เล เดิน จะพากันไป เดินเล่น ชมวิวทิวทัศน์ของทะเล มีลม พัดมาเป็นหย่อมๆ ไม่หย่อมแล้วค่ะตอนนี้ แรงอยู่ ดูต้นหมาก ดกมาก แต่มันเป็นหมากลูกเล็ก นี่ฉันมาเยอะด้วย ดกมากเลยค่ะ แต่ต้องคิดถึงคนแก่ที่บ้านเนาะ เอาไปให้ สักพวง ปู่ย่าซันนี่ทอมมี่วินเซนต์ เดินเล่น มีดอกมะลิด้วยค่ะ ดอกมะลิ แต่มัน ต้นหนอนเฉาะใช่มันก็เลยไม่ค่อยสวย โอ้ยหอม โอ้ยหอมเด้หามเลย ดูต้น มีแต่ต้นใหญ่ๆไงต้นใหญ่มาก เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆค่ะ มันก็มีต้นไม้ แล้วก็มี บักกอกซาอุบ่ พี่น้องเอ้ย มีอยู่สู่หม่องพี่สู่แก่ หน่วยก็เต็มเลยค่ะ ลองหน่วยมันแดงจึ่งครึ่ง เดินไป แล้วก็เดินไป โอ้ย ลึกอยู่นะคะ ลึกอยู่ค่ะ พอเราอ้อนซ่อนบักหมากหน่อยพี่น้องเอ้ยอย่างก็ดกคักจ้ะ มีกระทั่งแม้กระทั่งต้นรักค่ะอะไรนะ ดอกรักว่าเราเที่ยวไปร้อย อันนี้คือ เรียกอะไรนะ อืม ที่มันเป็น นุ่นขาวๆเรียกอะไรวะ สวยปะค่ะ อันนี้มันเป็นที่สงสัยมากเลย มันลูกมันเหมือนถั่ว ไม่รู้มันกินได้หรือเปล่าไม่กล้าลองค่ะ อันนี้ สามสิบ อะไรวะ มองไม่เห็นละ โอ้ยหอม น้ำทะเล อันนี้เป็นโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งที่ใหญ่มาก อยากรู้จักเจ้าของค่ะ ใหญ่แล้วก็สวยด้วยค่ะ สี่นาทีแล้ว สวยปะค่ะ